สวัสดีครับ อยู่กับพี่แพรวปันแซ่บ มื้อนี้ได้หมากเม่านะครับทุกคน หมากเม่าจิ้มกับแจ่วปลาร้า อันนี้ มาครับทุกคน แซ่บๆ นำกัน เอาพวงน้อยก่อนนะ นี่ โอ้ย น้องหมา ป๊าด ป๊าด คักหลายทุกคน อย่าหยอกกันน้องหมา อย่า อย่า ป๊าด มาเด้อทุกคน ป๊าด คักหลาย อย่าหยอกกัน นะ นี่ครับทุกคน ลูกดำคือหวานๆ นะทุกคน เปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยวอมหวาน หวานอมเปรี้ยว ลูกแดงๆ เลยทุกคน ส้มมาก ป๊าด คักหลายทุกคน จิ้มกับแจ่วปลาร้าแบบนี้ทุกคน อุ้ย แซ่บ ป๊าด คักหลายทุกคน จิ้มน้ำจิ้มทุกคน โอ้ย โอ้ย อื้อหือ